คุณผู้ฟังครับเรื่องของการเงินการทองครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของรายการตรงนี้ครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของการทำเพจแล้วหลายๆคนอาจจะบอกว่าทำเพจแล้วไม่ปังเลยครับทำเพจแล้วไม่เด่นไม่เด้งเลยครับไม่เจ๋งเลยครับรู้สึกมันเป็นยังไงดี ผมจะบอกคุณผู้ฟังแบบนี้นะครับเคล็ดลับในการทำเพจให้เจ๋งๆเป้งๆนะครับอย่างแรกคือภาพต้องเจ๋งครับ มีมุมมองครับภาพที่เจ๋งภาพที่มีมุมมองนะครับก็เกิดจากไอเดียในการถ่ายมือถือจำเป็นไม่จำเป็นต้องชัดเสมอไปนะครับบางคนเนี่ยใช้มือถือเก่าๆก็สามารถไปทำเพจได้และแต่ต้องมีมุมมองครับต้องมีในการออกไอเดียดีๆในการสร้างเพจหรือว่าทำมุมมองจากภาพที่เราถ่ายออกมานะครับให้มันมีความสวยงามถ้าคุณอยากรู้ว่าสวยงามยังไงคุณลองไปโหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Pinterest มาดูนะครับจะเป็นการปรับมุมมองก็ได้ครับจะทำให้คุณได้เห็นมุมมองครับอันนี้คือเรื่องของภาพต้องเจ๋งต้องปังครับถึงจะมีโอกาสในการทำให้เพจคุณนั้นยืนหนึ่งได้2คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสร้างตัวตนให้เป็นคนรู้จัก การสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จักเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากมากนัก คนที่รู้จักแล้วจะมั่นใจซื้อคนที่เห็นหน้าคุณแล้วจะมั่นใจในการ ลงทุนคนที่เห็นหน้าคุณแล้วจะมีโอกาสในการที่จะจ่ายตังค์ให้กับคุณ คนที่ไม่รู้จักจะกล้าจ่ายใช่ไหมครับจะไม่กล้าจ่ายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เขารู้จักครับให้เขามีความกลมกลืนครับในโลกของโซเชียลคุณต้องเป็นยืนหนึ่งครับในโลกโซเชียลต้องมีวิธีการในการปรับมุมมองให้เขาเนี่ยเชื่อใจและมั่นใจคุณให้ได้นะครับนั่นคือส่วนที่2ครับนั่นคือการสร้างตัวตน3คือเรื่องของการสม่ำเสมอครับ บางคนโพสต์เมื่อเดือนที่แล้วแต่ก็หายไปอีก7เดือนผมเคยติดตามโพสต์โพสต์หนึ่งครับแล้วก็อยากซื้อสินค้าเข้ามากเลยแต่ปรากฏว่ารอถึง9เดือนเขาเองก็ยังไม่อัปเดตมาเลยครับผมก็เลยไม่กล้า inbox กลับไปว่าเขาจะขายอยู่ไหมเขายังมีโอกาสในการทำเพจนี้อยู่อีกหรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสในการซื้อขายของสื่อสารกับผมไหมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับการทำเพจต้องมีความสม่ำเสมอถึงจะเป็นความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้ครับและแน่นอนครับส่วนนี้เป็นส่วนนะครับที่ทำให้คุณผู้ฟังมีโอกาสในการเป้งปังได้อย่าลืมนะครับ3เรื่องครับคือภาพต้องเจ๋ง2คือมีตัวตนครับสร้างตัวตนให้ชัดเจนครับ3คือความสม่ำเสมอครับขอบคุณครับ